ไงคะพี่
พี่
มัน
คิดว่าจากสภาพศพนี่น้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับ
ต้องมีคนลักพามาครับ
ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นพี่
มัน มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า
คนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับ
เขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่
น่าจะประมาณ30กว่าครับคาดว่าเขาคงอาจจะหมดอาหารที่จะให้กินแล้ว
เวชล่าสุดออกมาแล้วครับ
ผลนิติเวชล่าสุดออกมาแล้วคุณผู้ชมครับร่องรอยมีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
มีพบของเหลวในช่องคลอดแต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ
มีของเหลวในช่องคลอด
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ
แต่ไม่ยืนยันว่าเป็นอสุจิ
ยังไม่ยืนยัน
ยังไม่ยืนยันเป็นอสุจินะฮะ นี่คือระหว่างที่เราสัมภาษณ์อยู่ผลออกมาผมขออภัยคุณลุงด้วยนะครับที่ผมแจ้งในนี้
ครับ
เอาละครับหลังจากนี้เดี๋ยวคุณลุงจะเดินทางไปที่นิติเวชแล้วฮะที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ เอาละฮะก็ความชัดเจนจะมีมากขึ้นแล้วนะ